รีวิวภูทอกนะครับ นบ sabydee ก็มาพิชิตภูทอกนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมาครั้งที่สองแล้วครับ ครั้งแรกอะมาตอนเด็กๆจำไม่ได้ มาสมัยเรียน หนังสืออยู่ครับ วันนี้ก็ มากับ พี่ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเดิน นะครับ ดูนะครับว่าสวยยังไง สวยทุกมุม ต้องดูทางไปด้วยนะครับ ทุกมุมไม่ได้ เดี๋ยวทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ นะครับ มันก็ใช้ขาตั้งกล้องแบบ ยาวๆ แล้วก็เดินนะครับ เดินไป ก็เหมือนเรามาเดินจงกรมนะ จงกรมใหญ่ๆรอบเขา ดูความสวยงาม สงสัยเป็นเพราะว่าความสวยมันมาบดบังความเหนื่อย เราก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ เดินไปก็รีวิวไปแล้วก็ชมนะครับ เสียวทั้งนั้น สวยทั้งสวยทั้งเสียวแล้วก็สวย หินก็เป็นสีชมพู หิน หินทราย สร้าง เหมือนกันก็เอาไปสร้างปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ปราสาทหินเขมร เปลือยน้อยก็สีนี้ โอเคนะครับ นะครับ สวย ถือว่าเป็นภูที่สวยมากๆนะครับ มี ความ เป็นตัวของตัวเองครับ สะพานไม้โอบกอดภูเขา ทำให้คน หลงทางมาเดินวน รอบเขาไม่มีความเหน็ดเหนื่อยนะครับ มีแต่รอยยิ้ม ถ้าขึ้นภูกระดึงก็ ซ้ำแรกก็แหกแล้วครับ อันนี้ก็ น่าจะเวียนไปเวียนมาก็น่าจะประมาณ สามสี่ กิโลได้มั้งครับ ก็ยังไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับ เออ ก็แปลกดี ร้อนอยู่นะครับ หมายถึงร้อน แต่ก็ ไม่เหนื่อยมาก เหมือนภูกระดึง อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่า ภูกระดึงไง เรา มีสัมภาระที่จะต้องแบก มันก็เลยต้องเหน็ดเหนื่อยมาก แต่ตอนนี้ก็ ไม่ต้องแบกอะไรมาก เพียงแต่เอาน้ำขึ้นมากินแล้วก็เดินถ่ายรูปดูวิวต่างๆนานานะครับ ครับ ทางนี้ ดูหวาดเสียวมากครับ